สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาฝึกการใช้โปรแกรม SmartBiz กันครับ ในหัวข้อการบันทึกยอดยกมาต้นงวดครับ ในเรื่องของการบันทึกยอดยกมาของสินค้าคงเหลือต้นงวดนะครับนะครับ จากโจทย์นะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะไปคลิกที่โปรแกรม SmartBiz All นะครับ เราจะคลิกไปที่เมนูหลัก เลือกระบบ ระบบบัญชีบริหารสินค้าคงคลังนะครับ หลังจากนั้นเราก็กด Workflow นะครับ เลือกไปที่ Set Balance Data นะครับ แล้วกดจะขึ้นใบปรับยอดขึ้นมานะครับ ก็เราก็กดโอเคครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มรายการนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ จะมีเลขที่เลขที่อ้างอิงนี้ไม่ต้องใส่นะครับ เพื่อที่ระบบรันให้นะครับ เรามาใส่ในวันที่เลยครับ ในวันที่นะครับ เราจะใส่เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ใส่ย่อๆเป็น ห้าสิบแปด นะครับ แผนกไม่ต้องใส่ครับ ลงมาที่รายการข้างล่างนะครับ ที่เป็นตัว T เลยนะครับ ตัว T ก็จะใส่จุดนะครับ กด Enter ก็จะขึ้นมาครับ ให้เลือกที่สินค้าสำเร็จรูปนะครับ กดเลือกครับ แล้วไปที่รหัสครับ รหัสก็ใส่จุด แล้วก็กด Enter ครับ เลือกรหัส เลือกรหัส อี ศูนย์ หนึ่ง ครับ โทรศัพท์ iPhone กดเลือกครับ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใส่จำนวนครับ จำนวนเพิ่ม เพิ่มขึ้นมา สิบหก เครื่องนะครับ นะครับ ก็จะได้ทั้งหมด สิบหก เครื่อง ราคาทุนเครื่องละ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ มูลค่าทั้งหมดนะครับ สี่แสน บาทครับ ครับ ส่วนรายมาที่รายการที่สองกันเลยนะครับ รายการที่สองนะครับ แล้วก็ใส่ตัวที่ T เหมือนกันครับ กดจุด แล้วก็เลือกกดจุด Enter เลือกสินค้าสำเร็จรูปเหมือนกันนะครับ แล้วก็กดเลือกนะครับ จากนั้นก็ไปที่รหัสครับ ใส่จุดเหมือนเดิมครับ แล้วก็กด Enter นะครับ ก็จะเลือกรายการที่สองครับ อี ศูนย์ สอง โทรศัพท์ Samsung มานะครับ กดเลือกครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ใส่จำนวนครับ จำนวน สิบสี่ เครื่องครับ สิบสี่ เครื่องนะครับ เครื่องละ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ ก็จะได้เป็นทั้งหมด สามแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะครับ นะครับ หลังจากนั้นมาที่รายการที่สามนะครับ ให้กดที่ตัว T เหมือนกันครับ กดจุดนะครับ กดจุดนะครับ Enter เลือกที่เลขหนึ่งครับ สินค้าสำเร็จรูป กดเลือกครับ หลังจากนั้นนะครับ มาที่รหัสนะครับ กดจุด Enter นะครับ เลือกในรหัส อี ศูนย์ สาม นะครับ โทรศัพท์ ASUS นะครับ แล้วกดเลือกนะครับ ก็จะได้นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่จำนวนครับ จำนวนทั้งหมดมี สิบแปด เครื่องครับ ครับ สิบแปด เครื่องครับ เครื่องละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รวมเป็นเงินทั้งหมด สามแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ครับ หลังจากนั้นเรากด เอฟ สิบ นะครับ เพื่อทำการบันทึกนะครับ นะครับ จากนั้นก็กดโอเคนะครับ นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดพิมพ์นะครับ นะครับ แล้วก็กดพิมพ์นะครับ ครับ ก็จะได้รายการใบปรับยอดอย่างที่เห็นนะครับ ครับ หลังจากเสร็จแล้วเราก็กดออกนะครับ หลังจากนั้นเราก็กด escape ออกนะครับ แล้วก็กด yes ครับ แล้วกด escape ออกอีกหนึ่งครั้งครับ ครับ แล้วก็กด cancel ครับ ครับ ขอบคุณครับ